สวัสดีค่ะทาร่านะคะ วันนี้วันที่ 16 เดือนเมษาค่ะ วันนี้ทาร่าตื่นเช้าขึ้นมาไปออกกำลังกายปั่นจักรยานค่ะ เพราะว่า ในเท็กซัสอากาศดีค่ะ It's around the 70s แล้วก็ฮาร่ามีคลาสออนไลน์ทั้งวันเลยค่ะ แล้วก็จะมาโชว์ผู้ชมเมนูใหม่ค่ะ ไข่ลูกเขยค่ะ โอเคค่ะ ตามฮาร่ามาเลยค่ะ
เครื่องปรุงก็คือน้ำตาล หอมแดง ผักชี น้ำปลา แล้วก็พริกค่ะ
ก่อนที่จะเริ่มนะคะ อย่าลืมต้มไข่ให้สุกเลยค่ะ พอไข่สุกแล้วเอาออกจากหม้อเลยค่ะ
เอาน้ำมันใส่ในหม้อแล้วก็รอให้มันเดือดค่ะ อีกสักพักเดี๋ยวเราก็ต้องเอาไข่ใส่เข้าไปในหม้อค่ะ เอาไข่ใส่นะคะ แล้วก็คนๆค่ะ
พอทอดไข่ในน้ำมันนะคะ รอให้มันเหลืองก่อนค่ะ พอมันเหลืองปุ๊บเอาออกจากน้ำมันได้เลยค่ะ
พอไข่สุกแล้วตักมาไว้ตรงกระดาษนะคะ เราผึ่งไว้ก่อนค่ะ ทอดพริกด้วยนะคะ เอากระทะใหม่นะคะกับน้ำมัน เราจะเจียวหอมก่อนค่ะ เราให้น้ำมันเดือดก่อน
ต่อไปนะคะใส่น้ำตาลค่ะ แล้วก็พอใส่น้ำตาลเสร็จเราให้มันละลายนิดนึง แล้วก็ใส่หอมแดงค่ะ พอใส่หอมแดงเสร็จนะคะ อาจจะหน้าตาอย่างนี้ ใส่มะขามเปียกค่ะ
แล้วก็เอาน้ำปลาค่ะ ใส่เข้าไป
อีกครึ่งหนึ่งของหัวหอมเทใส่เข้าไปเลยค่ะ
พอผ่าไข่เสร็จแล้วเอาน้ำมาโรยค่ะ
ว้าว น่ากินจังเลย
มี เอาหอมมาโรยค่ะ เอาพริกที่เรา ทอดมามาโรยค่ะ แล้วก็เอาผักชีมาโรย
แล้วก็พอทำเสร็จจะหน้าตาอย่างนี้ค่ะ น่ากินไหมคะ ว้าว แล้วหอมมากๆด้วยค่ะ วันนี้จะมาโชว์กันแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ subscribe ข้างล่าง แล้วก็แชร์วิดีโอนี้ด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ